สวัสดีครับ จัดไปตามคำขอ จากคอมเมนต์อยากให้ Randy Orton เจอกับ John Cena คู่แค้นคู่ปรับตลอดกาลครับ จัดกันใน Raw ชิงแชมป์โลก World Heavyweight Championship ครับ
Simply one of the best to ever do it.
ออกมาแล้วครับคนแรก Randy Orton ครับ
Following contest is scheduled for one fall.
หรือชื่อจริงครับเรนเดลคีธออตันครับ เกิดเมื่อวันที่ 1 เมษายนคริสตศักราช 1980 ครับ
Making his way to the ring
ส่วนสูงครับ 6 ฟุต 5 นิ้ว น้ำหนัก 275 ปอนด์ครับ
5 pounds.
สิริอายุรวม 44 ปี มาจากเซนต์หลุยส์มิสซูรีส่งเข้า ประกวดครับ
Think about the journey this man has had, from the blue chip legacy prospect to the legend killer to eventually world champion. Oh, what about all the allies and enemies that Randy Orton has made along the way?
แรนดี้ออตัน ครับ มีชื่อเสียง โด่งดังจากการคว้าแชมป์โลกที่
And he beats just about all of them,
อายุน้อย ที่สุดครับของ
allies included.
WWE ครับ โดยการเอาชนะ มวยปล้ำจอมเทคนิคอย่างคริสเบนวาครับ
The Viper has consumed everything in his path.
ด้วยอายุ เพียง 24 ปี
Randy Orton
ครับ
may just be the greatest.
4 เดือน 15 วันครับในปี 2004 และยังคงไม่มีใครทำลายสถิตินี้ได้ครับจนถึงทุกวันนี้ครับ ออตันเปิดตัวครั้งแรกใน SmackDown วันที่ 25 เมษายน ปี 2002 ครับ โดย การเจอกับฮาร์ดคอร์
He's about to learn a lesson about hustle,
ลี่ ซึ่งก็ได้การตอบรับจากคนดูเป็นอย่างดีเลยทีเดียวต่อมาในเดือนกันยายนครับ
loyalty, and respect. This is the biggest match
ออตันได้ถูกย้าย มาที่ Raw ครับ
of his career.
และได้เอาชนะสตีเวนริชาร์ดครับ เป็นการเปิดตัวของเขาครั้งแรกครับใน Raw จากนี้ออตันครับยังได้เข้าร่วมกลุ่ม Evolution ครับซึ่งมี Triple H ครับเป็นหัวหน้าริกแฟร์และบาติต้าครับอยู่ด้วย หลังจากนั้นออตันก็โด่งดังมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยสามารถคว้าแชมป์อินเตอร์คอนติเนนตัลครับโดยการเอาชนะโรบแวนแดมได้ในอาร์มาเกดดอนครับปี 2003 และยังได้ปราบนักมวยปล้ำครับในตำนานหลายคน เช่นนาดี้เรดจอห์นไมเคิลมิกโฟลี่จ่าสลอเตอร์ครับ
The champ is here. No one does it better. You have got to give it up
ออกมาแล้วครับคนที่สอง
to the living, breathing GOAT of
You can see me จอห์นซีน่าครับ
WWE. From West Newbury, Massachusetts, weighing in at 251 pounds, the greatest of all time,
จอห์นซีน่าครับหรือว่าชื่อจริงจอห์นเฟลิกซ์แอนโทนีซีน่าจูเนียร์ครับชื่อจะยาวไปไหน เกิดเมื่อ วันที่ 23 เมษายนคริสตศักราช
One of the most powerful competitors in
1977 ครับสิริอายุรวม
WWE history. Now, never give up isn't just a t-shirt.
47 ปีครับ
It's a legit way of life.
ส่วน สูงครับ6 ฟุต 1 นิ้วน้ำหนัก
Big match, John, ready to go to work here tonight.
251 ปอนด์ครับ มา จากเวสต์นิวบุรีเมสซาชูเซตส์ส่งเข้าประกวดครับ
Hey, it goes like this. Eras change, championships are won and lost, but there is One constant, and that one constant
จอห์นซีน่าครับเป็นนักมวยปล้ำอาชีพนักแสดงนักร้องและฮิปฮอปกับชาวอเมริกันครับ
is John Cena.
เป็นแชมป์โลก 16 สมัยครับแชมป์ WWE 13 สมัยและแชมป์โลกเฮฟวีเวท 3 สมัยครับแชมป์ US 5 สมัยแชมป์แท็กทีม WWE 4 สมัยครับ ผู้ชนะรอยัลลัมเบอร์ประจำปี 2008 และ 2013 ครับ มาครับวันนี้ชิงเข็มขัดครับ แชมป์โลกเฮฟวีเวทครับ พร้อมกันหรือยังครับทุกคน
A title coveted by legends and hungry young talent alike.
มาครับเกมเริ่มแล้วกรรมการ
This disdain these men have for one another was conceived 2 decades ago.
สั่งโชก ลอตัน มาขย้ำแล้วโชกทันที
Their careers have paralleled, and they return tonight.
ทันใด มาดุเหลือ เกินครับ
Probably not going to wait for a couple hundred years, Byron.
จับหักแล้วบิด
You know why?
มาครับโอ้เป็นตา submission เลยครับ
Because the Billy Goats. Way to break the curse.
เจอจอห์นซีน่าครับปลดล็อกได้ และจอห์นซีน่าจับยก slam
Oh, what a counter.
จับปากกาครับโดยตัน แล้วขึ้นก้อนแล้วโชกโชก
Just mounted with punches and not, oh, a nasty stomp to finish it off.
อย่างเมามัน กระทืบ ซ้ำ ครับผมแถมเอา หัวโขกกับ
Dribbling the opponent's head like a basketball.
พื้นเวทีกระทืบหน้าแถมอีก กระทืบหลังครับเต็มกลางหลัง
Orton measuring.
แล้วทิ้งเข่า
Oh, precision knee drop.
ครับ
He's lost some of his wind now.
จับสีหน้ายกขึ้นมา เหวี่ยงเข้าเชือก แล้วขยำตามด้วยโชก
Lou Thesz press.
โช กกับโชก
Raining down right hands.
Just going all out with every blow.
รีบ กลิ้งหนีก่อนเลยครับจอห์นซีน่าแล้วขึ้นเชือกแล้วครับออตันแล้วจับโอ้โห
From the top. You got to be kidding me.
ครับ
Taken out from high above. You got to be some special kind of crazy to do that.
ทิ้ง ศอกบินครับเจอ จอห์นซีน่าครับสวนเตะมาได้ ครับ
The hardest thing to account for against Randy Orton is his experience.
แล้วจับเสียบล็อกเข้า ไข่ครับ
How do you possibly counter a guy
แล้วยกมาเป็น powerbomb
with 2 decades of in-ring action under his belt?
Against an expert like Orton, it's all about watching him closely.
จับออตันมาออตันบอก
You need to avoid his big moves and chip away at him.
ไม่ไปครับ ศอก ไว้ได้ครับมึนนิดหน่อย
Awareness is going to be absolutely key.
แล้วจับจอห์นซีน่าเหวี่ยงครับแม่ลื่นครับลื่น
He connected right on the jaw.
เจอ แทงเก่าครับโดยซีน่าครับแก้ได้ แล้ว กระโดดมาเป็นขวางลำตัว
Nice running crossbody.
กรรมการนับ 5แล้ว
He takes control.
แล้วออตันเหวี่ยงเจอ reverse ครับแม่ชนกับบันไดเหล็กเต็มๆขึ้นมารอข้างบนแล้ว ครับซีน่า
Big risk here. He may be counted out.
ออตันมาแล้วครับ
He might be oblivious to the count, guys.
จับซีน่า belly to belly ทุ่มเลย
Belly to belly.
กระทืบแข
Carefully placed stomp to the arm.
น กระทืบแขนอีก
Oof, putting their full weight on the arm.
อีกที อีกที
He's struggling a bit here.
That is the sort of bloodthirsty offense that Randy Orton does so well.
โชกเจอเตะสวนครับ แล้วเสริมแรง
Oh, a springboard stunner by Cena.
เอาไหล่ ชนครับ
He got whipped into that corner.
โจกกับโจกสินะโจ
Right the jaw.
กโจก โจก
Ugh, what a shot.
เกือบหน้ามือแล้วจับเวียงครับขึ้นเชือก
Blocked the effort and cut them off with a shot to the gut.
โอ้โหเจอ ออตันครับ ชกสวน ซีน่ายังไม่ยอมครับเจอออตัน ศอกใส่ท้องครับ
Turns that back on Cena.
และจับซีน่าบิสดิสล็อกเจอชกครับ
As the arm wringer, well, that changed.
และซีน่าจับยกเลยโอจะใส่ FU โอไม่ได้ครับ ไม่ ยอมครับออตันหลุด
The Viper able to strike back.
แล้ว และจับเหวี่ยงเข้าเชือก
Bullseye!
ศอกครับศอก ศอกใส่แล้วขึ้นก็ชกชก
Just mounted with punches
จอห์นซีน่าจะ กันเอาไม่อยู่ครับ
and not, oh, a nasty stomp to finish it off.
โมโหแล้วครับออตัน โมโหแล้ว แล้วมาจับ RKO ครับแถม แผลเล็กๆที่แตกด้วยกดแล้วครับ
That didn't look good for Cena at all.
กรรมการ นับ 1
And now the aftermath is painted on his face.
2ได้แค่ 2ครับ
Just
แม่ยังอึด
barely making it out.
You can never say that John Cena doesn't bring everything he has to every fight.
อยู่ครับ จับยกต่อหลุดได้ครับ เจอเจาะ
Case in point right there.
ยางครับออตัน
And this match is still not over. Orton is seething at that kick out.
Dropping the elbow right on the knee.
เอาทิ้ง ศอกครับใส่ออตัน กระทืบข้อเท้าครับ
Stomping.
เอาหลบได้เจอลูกเตะครับของออตัน แล้ววิ่งมาเจอชกของจอห์นซีน่าครับและจอห์นซีน่าจับเหวี่ยงเจอ reverse business lock เตะ
Boot to the gut will stop anyone in their tracks.
ครับเตะ เตะแล้วจับจอห์นซีน่ายก slam ครับ slam
The power into the scoop slam.
slam แล้วต่อด้วยนวดแผนโบราณครับ เมื่อยเล็ก น้อยครับ
Cracking the head.
ถึงกับดิ้นครับ ออตันบอกอย่าดิ้น เว้ยอย่าดิ้นอย่าดิ้น
Oh, look at that torture their opponent.
ขอกระทืบมือหน่อย ซนซนดีนัก
Oh, this isn't going to be good. Oh, man.
ทิ้งศอก ใส่ขาครับ
Elbow drop. Uh-oh.
อีกที ก็ยังไม่หนำใจครับออตันบอก
Elbow drop, big time. Oh, disabling the leg with that.
double เลย เบิ้ลสาม เลย
Cena has no control here.
โชกโชกโชก
And Cena has no answer for this offense from the Viper.
โชก ครับโชก กระทืบแถ มอีกที
Down opponent
ทุบเข้ากลางหลำเต็มๆครับ
and a double axe handle smash.
กระทืบครับกระทืบ
They are feeding off the
สีหน้า บอก
WWE fans, now pinning the arm down and...
ไม่ ไหวแล้วโว้ย
Delivering nasty stomps.
จับยกขึ้นมาจากโคตรลายหลบได้ครับ
Oh, wait a second. Caught in midair.
เอาโดนเลยครับ เอายังครับเจอตุ้มครับเจอทิ้งเลยครับไอเราก็นึกว่าจะเอฟยูซะแล้ว
What a press slam.
เตะกลางหลังออตันเต็มๆครับ
Oh, right to the kidneys.
Golly.
And the battle being brought to the Viper there.
และ แถมด้วย ทิ้งซอกครับ
Yeah, Big Match John was definitely turning it on there.
รอประเด็จศึกแล้วครับจอห์นซีน่า ออตันลุกขึ้นมาจับหักคอครับ
Cena.
และจะพลิกมาครับ
Look at this power onto his shoulder and attitude adjustment.
เป็น FU ครับเรียบร้อยครับกรรมการนับ
That just put down the Viper.
1 2 โอ้ยังครับ
2, and he's still in the game.
There is no quit inside the...
ยังเหมือนกันครับออตัน แล้วตันวิ่งมา clothesline ครับลุกขึ้นมาได้
There's a reason this man called the Apex Predator.
ครับซีน่าโกนอีกแล้วรอบที่ 2 clothesline คืน
Odds are beginning to shift in the favor of the Viper.
พลิกกลับมาเป็น slam ออตันจับเหวี่ยง
Ooh,
โอ้โห เจอแทงเข้าสวนแตกเหมือนกันครับออ
retaliating with a knee to the face. He returns to the ring.
ตันแบบนี้แอนเดอร์ซินจ่ายคู่ครับ แล้วเกี่ยวคอลงมาครับจอห์นซีน่ากระทืบครับกระทืบ
Oh, what a knee strike.
แทงเข่าซ้ำครับ
Headlock applied and a nice short jab to the bridge of the nose.
โชกครับโช ก
And more fight being brought to Orton there.
และจับยก
Yeah, the Viper is genuinely in trouble here.
Sidewalk Slam
And somehow Cena is still able to find the offense as this battle goes on.
ขึ้นเชือก ต่อเลยครับจอห์นซี น่า
Cena knows it's
From the top, the leader of the C Nation.
และกระโด ดฟันเลยครับโอ
And Cena isn't giving
้
with a championship on the line.
Five Knuckle Shuffle แล้วกดแล้วครับกรรมการมานับ1 2 โอ
No, he gets the shoulder. I thought he had it.
้
You gotta be kidding me.
เฮือกสุดท้ายครับของออ
Cena has Orton lined up.
ตัน
What's he thinking?
เลือดเต็มไปแล้วครับ
Cena has him up.
หลบได้ You Can See Me เตะครับจับยก
Oh, to the adjustment.
FU ครับเต็มเต็ม
Is that all Cena needs?
เรียบร้อยครับหวังว่าคราวนี้จะไม่รอดครับ แล้วก็ทันทีทันใดครับกรรมการมานับ1 2 3ครับแพ้เลยครับแรนดี้ ออตันครับ
I can't believe it.
เป็นจอห์นซีน่าครับได้แชมป์โลก Heavyweight Championship ไป
Here is your winner and the new
โอเคครับทุกคนถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ
Truly a huge win for this superstar, or should I say, for the new champion.
Talk about history in the making. This is literally one for the history books. When we got to